นะครับเสียเวลาหกสิบกว่านาทีนะครับ เลยต้องหลีกให้ขบวนธรรมดาที่สองห้าห้านะครับ ทำขบวนโดยอันต้อม สี่สามศูนย์แปดครับ
ครับขบวนสองห้าห้านะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ผ่านขบวนด่วนที่แปดสิบสี่นะครับที่จอดหลีกให้ที่ทางสอง เดี๋ยวรอชมยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวขบวนต่อไปที่จะผ่านด่วนแปดสี่นะครับขบวน สองห้าเจ็ดนะครับน้ำตก สายน้ำตกนะครับ
เราก็มาพร้อมๆกัน ติดๆกันสามขบวนเลยฮะ
โอ้โหปู่ ปู่เอาแล้วครับ
โอ้โหปู่คำรามสุดยอดมันมันมันแบบอะไรแบบ
<laughs> ปู่คำรามอีกแล้ว
เสียงนี่ฟันขโมงเลยฮะฟันออกหัวเหมือนโกรธ ปู่จะออกจากทางประธานนะครับแล้วก็เข้าประแจหมายเลขสิบนะครับเพื่อออกสายตะวันตกนะครับ
เอาแล้ว
วันนี้ปู่นะครับทำขบวนโดยจี
เจ็ดนะครับ
อี เค สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ โอ้ยมันมาก โอ้เร่งเครื่องแบบอย่างโหดนะครับอย่างโหดเลย โอ้วันนี้แบบ หนองปลาดุกรับศึกหนักนะวันนี้รถไฟหลายขบวนมาก จอดนะครับ ขบวนนี้ไม่จอด
อ้าวจอดซะงั้น
ไม่ฮะแค่ชะลอคุยกันครับว่าสบายดีไหมรอกันนานหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ
รอรอ
มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะผ่านขบวน
หรือว่าจะรอทาง
ที่แปดสิบสี่
ให้ให้สองห้าห้าหนีไปก่อนหรือว่า
ใจอันอยู่นะครับก็จะ
ไปครับเราเดินทางกันต่อครับ
นี่ครับเดินทางแล้วนะครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับพี่หนอม ไว้เจอกันครับพี่
นี่ฮะ station คนบ้ารถไฟนะฮะติดตามกันด้วยนะครับ น้องอาร์ตนะครับกับหลวงพี่นะครับ ครับแปดสี่เดินทางก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ เป็นคิวของขบวนที่สี่สิบสามนะครับ ให้แปดสี่ออกก่อน เพราะว่าแปดสี่รอนานแล้วฮะหลีกตั้งสามขบวนเลยนะครับ ตอนนี้ ทางชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ในสถานีนะครับให้แปดสี่ เดินทางก่อนนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับก็ต้องมาหลีกที่รางสองเหมือนกันครับ
วันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจนะฮะ
ตอนนี้ด่วนพิเศษที่สี่สามนะครับจอดอยู่ที่หนองปลาดุกนะครับให้แปดสี่เคลื่อนตัวออกก่อนนะครับ
นี่นะครับแปดสี่นะครับ เข้าบริเวณหัวประแจนะครับ เพื่อเข้าทางประธานนะครับ ไปก่อน นี่นะครับขบวน รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับรับห่วงทางสะดวกนะครับวันนี้ทำขบวนโดย ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งสี่เดินทางต่อเลยนะครับ
นี่นะครับหลังจากที่หลีกกันครบห้าขบวนแล้วนะครับเดี๋ยวขบวนด่วนพิเศษที่สี่สามก็จะเคลื่อนตัวออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ
นี่นะครับหลีกเข้าทางสองแล้วก็เดินทางต่อเลยครับ ออกที่หัวประแจหมายเลขเจ็ดนะครับของชุมทางหนองปลาดุก เมื่อกี้นี้เข้ามาที่หัวประแจหมายเลขแปดนะครับ ถ้าหมายเลขเก้านี้จะไปสุพรรณบุรีหมายเลขสิบ ไป กาญจนบุรีนะครับ อันนี้ประแจหมายเลขเจ็ดนะครับ นี่ครับขบวน ด่วนพิเศษที่สี่สามเมื่อขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองไปแล้วนะครับ ขบวนที่สี่สามก็เคลื่อนตัวออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ไปแล้วครับไฮโลไฮโซสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ